เจริญอิทธิบาทสี่ ในการดูลม พระสุทธิธรรมรังสี คัมภีรเมธาจารย์ ท่านพ่อลี ธัมมธโร การทำสมาธิ ต้องประกอบด้วย อิทธิบาทสี่ดังนี้ 1. ฉันทะ พอใจรักใคร่ในลมหายใจของเรา ตามดูว่า เวลาที่เราหายใจเข้า เราหายใจเอาอะไรเข้าไปบ้าง ถ้าหายใจเข้าไปไม่ออก ก็ต้องตาย หายใจออก ไม่กลับเข้าก็ตาย มองดูอยู่อย่างนี้ ไม่เอาใจไปดูอย่างอื่น 2. วิริยะ เป็นผู้ขยันหมั่นเพียร ในกิจการหายใจของเรา ต้องทำความตั้งใจว่า เราจะเป็นผู้หายใจเข้า เราจะเป็นผู้หายใจออก เราจะให้มันหายใจยาว เราจะให้มันหายใจสั้น เราจะให้หนัก เราจะให้เบา เราจะให้เย็น เราจะให้ร้อน เราจะต้องเป็นเจ้าของลมหายใจ 3. จิตตะ เอาจิตเพ่งจดจ่ออยู่กับลมหายใจ ดูลมภายนอก ที่มันเข้าไปเชื่อมต่อประสานกับลมภายใน ลมเบื้องสูง ท่ามกลางเบื้องต่ำ ลมในทรวงอก มีปอด หัวใจ ซี่โครง กระดูกสันหลัง ลมในช่องท้อง มีกระเพาะอาหาร ตับไตไส้พุง ลมที่ออกตามปลายมือ ปลายเท้า ตลอดจนทั่วทุกขุมขน 4. วิมังสา ใคร่ครวญสำรวจตรวจดูว่า ลมที่เข้าไปเลี้ยงร่างกายเรานั่น เต็มหรือพร่อง สะดวกหรือไม่สะดวก มีส่วนขัดข้องที่ควรจะปรับปรุงแก้ไขอะไรบ้าง ดูลักษณะอาการ ความหวั่นไหวของลมภายนอก ที่เข้าไปกระทบกับลมภายใน ว่ามันกระเทือนทั่วถึงกันหรือไม่ ลมที่เข้าไปเลี้ยงธาตุดินธาตุน้ำ ธาตุไฟนั้น มีลักษณะเกิดขึ้น ทรงอยู่และเสื่อมสลายไปอย่างไร ทั้งหมดนี้ จัดเข้าในรูปกรรมฐาน และเป็นตัวมหาสติปัฏฐาน ด้วยจิตที่ประกอบด้วยอิทธิบาทสี่ พร้อมบริบูรณ์ด้วยสติสัมปชัญญะ ก็จะเกิดความสำเร็จรูปในทางจิต ให้ผลถึงโลกุตระ เป็นโสดา สกิทาคา อนาคา และอรหันต์ สำเร็จรูปทางกาย ให้ผลในการระงับเวทนา